สวัสดีครับผมหลังจากที่เราให้วิตามินนกไปมากมายหลากหลายครั้งแล้ววันนี้เราเปลี่ยนจากการให้ soft food ที่เป็นธัญพืชนึ่งมาเป็นผลไม้กันบ้างและวันนี้ผลไม้ที่เราเลือกใช้นั่นก็คือ แอปเปิลนั่นเองครับผมเสิร์ฟพร้อมคู่กับแก้วมังกรนั่นเองนี่ครับผมตอนนี้เราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆพร้อมแล้วนะครับที่จะเสิร์ฟให้กับลูกของเราและวันนี้ไฮไลท์ของเราคือแคลซิลักนั่นเองครับแคลซิลักเนี่ยจะช่วยทำให้กระดูกนกแข็งแรงมากยิ่งขึ้นช่วยให้นกเนี่ยไข่ไม่ติดตูดแล้วก็ยังป้องกันโรคขาดแคลเซียมอีกด้วยนะครับผมซึ่งหน้าตาของแคลซิลักเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยหลังจากนั้นนะครับพอเราเปิดฝาให้ดูเสร็จปุ๊บเราก็จะทำการโรยแคลซิลักเนี่ยลงไปข้างบนของผลไม้นั่นเองครับที่เราเตรียมไว้พอเราโรยเสร็จปุ๊บนี่วันนี้ทำ slow ให้ดูช้าๆเลยแหมสวยจริงๆเลยนะครับผมพอโรยเสร็จปุ๊บนะครับเราก็สามารถที่จะคลุกเคล้าให้เข้ากันครับนี่คลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเราก็ทำการตักใส่ถ้วยอาหารและก็เสิร์ฟให้กับลูกรักของเราได้เลยครับผมมาดูกันครับว่าพอนกได้กินจะเป็นยังไงไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่านกจะไม่กินเพราะว่าเราโรยวิตามินลงไปนกเนี่ยกินแน่นอนครับสบายมากพอใส่กับผลไม้เนี่ยผลไม้ที่นกชอบอย่างแอปเปิลเนี่ยโอ้โหสบายเลยทีเดียวนะครับผมและนี่ก็คือบรรยากาศการทานอาหารมื้อเช้าของลูกๆรักของเรานั่นเองครับผมแหมกินกันอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับแก้วมังกรก็น่ากินแอปเปิลก็น่ากินอะไรมันจะดีแบบนี้นอกจากกินผลไม้ที่ดีแล้วยังมีแคลเซียมที่ดีอีกด้วยสุขภาพนกก็ต้องดีอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นใครที่กำลังเลี้ยงนกแล้วอยากจะให้นกเนี่ยมีสุขภาพที่ดีกระดูกแข็งแรงป้องกันการไข่ติดตูดนะครับผมเราแนะนำตัวนี้เลยครับผมแคลซิลักนั่นเองอย่าลืมหาซื้อกันนะครับผมสามารถสั่งซื้อได้ในตะกร้าของช่องเราได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้เชิญชมบรรยากาศการกินอาหารเช้าและพบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย